หอโหวนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัด ที่ชาพิธีกร
สวัสดีค่ะ
คนกลาง
วันนี้เราจะไปที่หอโหวนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดโอเคอำเภออะไรคะ
อำเภออะไรอ่ะ
อำเภอในเมืองอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะคะคนขับค่ะ
ตำบลในเมือง
เป็นคนในพื้นที่นะคะ
เอา
พื้นที่สารคาม
ถ้าหันมาที่ถามคนร้อยเอ็ด
นี่เราก็ได้รู้ศัพท์ใหม่นะคะ
สมัยอะไร
เมื่อเพื่อนแบบซื้อต้นไม้นะคะ แบบมันจะมีบางคนที่แบบว่า คนนึงแบบว่าพูดอีสานจ๋าเด้อจ้ะ <laughs> อีกคนนึง
แต่พูดอีสานอ่ะมันแบบว่าเข้าถึงพ่อค้าแม่ค้าได้ดีมากเลยนะ
เออเออใช่ไหมไม่แต่มันเป็นจังหวะที่แบบแค่บอก
มันดูไม่เก่ง
มีต้นมะละกอฮอลแลนด์ไหมคะ เม็ดแม่งยื่นหน้ามา
จักบาทจ้า
จักไป
ต้นคิงจักบาทจ้า
<laughs> แล้วโดนจ่ายเงิน อ๋อเอาสามต้นจ่า
ต้นละ20 บาท
นี้เราก็อยู่ที่อะไรนะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ไม่ใช่คนร้อยเอ็ด
เพื่อนเราเป็นคนร้อยเอ็ดก็เลยแบบเลือกมาที่นี่นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะเทียนพรรษานะคะ ก็จะตามภาพวาดเลย ก็มีมานานแล้ว สภาพ แม่ประบูนะคะ อันนี้ปลาจระเม็ดน้ำจืดมึง อันนี้กัดอะไรนะ กัดทุกสิ่งทุกอย่างเหมือน
ปิรันยา
มันคือตระกูลเดียวกันกับปิรันย่า อ๋อ ถ้าเจอนี่คืออันตรายใช่ไหม
เนี่ย
มันก็อันตรายอยู่นะแต่ว่ามันกินได้
ทำไมหน้าน้องไม่เหมือนกันตัวนี้ตา ตัวนี้ตา
แก้วคิงคอง
อันนี้ไม่ได้มาถ่าย vlog คือแบบตื่นเต้นจริงเหมือนมาทัศนศึกษาจริงๆเลย น้องคือปลาเพโทนะคะเฮ้ยปลาเทโพไอ้สัส
ตักมา
ขอถ่ายภาพหน่อย ปลาตัวแบบนี้เลย มีลายจิ้งจกด้วย อุ้ยนกหน้าเหมือนผู้เฒ่าเต่า ปลากาย โอ้มันคือปลากาย
น่ากินมากค่ะน่ากินมากค่ะ
ลูกชิ้นปลากาย
น่าอีสมากค่ะน่าอีสมาก
ไม่ได้อ่านชื่อปลานะอ่านชื่อเมนู
นี่คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะเพราะเขามาทัศนศึกษา อะไรอ่ะ
นี่คือปลาอะไรคะ
อันนี้เป็นปลาหลดนะคะ มันกินได้ค่ะทุกคน
เดี๋ยวให้ความรู้ให้ความรู้
ได้มันอร่อยมากเลยแล้วก็เราความรู้นะคะ ปลาหลดเป็นประเภทไข่ของ สีขาว
สีขาวอมเหลือง
อมเหลือง ฟักออกมาจะเป็นตัวภายใน 45 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อุณหภูมิน้ำที่จะฟักตัวได้ก็คือแต่ 28 องศาจนถึง 29 องศาค่ะ ตอนนี้นะคะเราดูสัตว์น้ำในพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไป
กินข้าวค่ะเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้วคือเพื่อนหิวกันมากคือแบบเราต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะทุกคน
กินข้าวค่ะ ค่ะ ไปเจอกันที่ร้านข้าวกันเลยค่ะ ไป
นี่นะคะเมนู
เพื่อนน่ากินมาก อันนั้นก็ feel เหมือน อันนี้อะไรคะ ยำหมูกรอบค่ะ อันนี้อะไรคะกะเพราปลาหมึก อ๋อไม่ใช่ค่ะยังอยู่
ไม่ค่ะหนูยังปัญญาอ่อนอยู่เลย
อ่ะเปิดคลิปเปิดคลิป
ตอนนี้เราก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ คือแบบ ร้อนมาก ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอโหวดนะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วทีนี้เราต้องขึ้นไป มันมีเสียค่าเข้านะคะ ประมาณคนละ
40 บาทถ้าเป็นนักเรียน
40บาทถ้าเป็นนักศึกษาหรือนักเรียนใช่ไหม
ส่วนราคาอื่น เดี๋ยว ค่อยไปดูแล้วกัน <laughs>
เราจำเป็นต้องเอาโชว์บัตรไหม ไม่ต้องโชว์ใช่ไหมต้องโอเค
ไม่ต้องโชว์บัตร ค่ะ
มันจะมีใบหอโหดอะแล้วก็ถ่าย
นะคะเราก็จะขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปดูกันค่ะ ว่าวิวข้างบนเป็นไง
ตอนนี้เป็นปลาวาแล้วอ้วน
เป็นการกินน้ำที่เร็วที่สุดในชีวิตกู
เนี่ยไปซื้อนะคะ ชาพระนครเพื่อนแนะนำมาอร่อยมาก
คิดว่าตอนกลับน่าจะแบบ
Very good ไอ
หา โซจึง ต้นไม้เก่ามาก
หางานอก่อนหาเล็บ เขามีงานด้วยอ่ะ
ใช่ เขามีงานพอดีเลยมีค่ะ
กำลังเตรียมงานกันนะคะ น่าจะเป็นงานบุญพเวทไหม เป็นบุญพเวทไหม น่าจะเป็นงานบุญพเวทนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในกันเลยค่ะ
ถ้าขึ้นไปตรงนู้นมันจะเป็นของฝากไงยังไงเวลาเราลงมาเราก็ต้องไป ตรงของฝากอยู่แล้วเราก็ไปขึ้นไปทางนี้เลยก็คือมันขึ้นลิฟต์แล้วก็เอาบัตร ตรงนี้ก็มีภาพสามี
มูเม
เขามาแค่ครั้งเดียวอะ นี่ตรงนี้ก็มีจุดเช็คอิน ถ่ายมันจะเป็นเหมือนแบบ นี่ไงมันต้องสแกน ต้องเอาโทรศัพท์สแกน ตรงนี้ ลองสแกนดูก็ได้ สแกนดูเอาโทรศัพท์ใครก็ได้สแกน ใช่มันจะเป็นรูปแบบเราไปยืนเดี๋ยวมันก็ได้นี่เอง สนุกเลย
ทำไมเต้นแค่นี้
นี่ก็เรากำลังรอขึ้นลิฟต์อยู่นะคะ
ในนี้เย็นมาก
จะไปไหนต่อคะ
ตรง
อันนี้ก็คือเรา
ใน
รอ
รอขึ้นลิฟต์ในนี้คือเย็นมากอำนวยความสะดวกสุดๆสำหรับใครที่แบบออกมาเดินออกมาจากข้างนอกคือร้อนเข้ามาในนี้คือเย็น
ใครที่ขี้ร้อนนะคะ
จริง
สำหรับใครที่ขี้ร้อน
แล้วก็ถ้าเข้าก็ไม่แพงมาก ถ้าเทียบกับ ที่อื่น
ใครเป็นนักศึกษาเราจะได้จ่าย 40 บาทนะคะ
Vlog week จ้า
แล้วตรงนี้ จอตรงนี้จะสามารถสัมผัสได้ ใช่ไหมจอตรงนี้จะสามารถสัมผัสได้ทุกอันเลย นี่นะคะเราก็จะกดดูแล้วมันจะมีบอกมันจะมีภาษานะไทยอังกฤษแล้วก็จีน แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น สถานที่เที่ยวไหมถ้าจำไม่ผิดเราก็จะดูแหล่งข้อมูลการท่องเที่ยวได้เนี่ย มันคืออะไรคือลำห้วยเหนือ มันก็จะมีรูปภาพให้ดู เราก็สามารถดูรูปภาพได้ถ้าเราไปแล้วอยากไปที่ไหนสามารถดูได้ นี่ค่ะ มันจะมีหลายพิกัดอยู่นะ นี่ไงมีวัดมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง วัดกลางเมืองอันนี้น่าจะเป็นจอที่บอกว่าเราจะไปที่ไหนดี แลนด์มาร์ค
ค่ะ ต่อไปเราจะมาชมบึงค่ะทุกคน ใหญ่มาก ทุกคนตัวเล็กมากข้างล่าง รถจิ๋วเหมือนของเล่นนะคะ
จริง แต่วันนี้เรามาช่วงตอนที่คนเยอะมากคือเด็กมาทัศนศึกษากันคือแบบคนเยอะมาก
น้องนักเรียนก็คือมาเยอะมาก ทุกเพศทุกวัยก็คือมา อนุบาลก็มีค่ะ มากับผู้ปกครองนะคะ นี่ แล้วตรงนี้จะมีกล้องเอาไว้ส่องทางไกล
แต่ว่ามันต้องหยอดเหรียญนะ
ต้องยอมแต่เราไม่มีเหรียญ10
10 บาท เราก็เลยไม่ได้หยอดให้ดูกันเพราะว่าเราใช้ตังแบบสแกนจ่าย
ได้เทรนกับพนักงานชั้น31ได้
ไม่มีตังค์ จะแลกด้วยซ้ำ
<laughs> ค่ะ ไปกันต่อที่ชั้นเท่าไหร่
32 32ค่ะ
32ค่ะ
ไปกันทุกคนคะนี่มันจะขึ้นไปต่อชั้นที่32
เราต้องเดินขึ้นบันไดเองค่ะ
มีถึง35ชั้น
ดูข้างบน
โลกทั้งเมือง วัดกิเลสให้เจ้ายืนยาวมั่นพันปีอย่าได้ลา บุญผลาส่งยู้ชูเจ้าให้รุ่งเรืองแน่เด้อ
จะขึ้นไป ชั้นที่34 35แต่ว่าบันไดมันแคบมากต้องเดินทีละคนนะ อันนี้เราต้องขึ้นไปก่อนว่าเรา บันไดสำหรับคนหุ่นเพรียว อันนี้เราต้องขึ้นไปก่อน
อันนี้ขึ้นไปไหว้พระ
ไหว้พระก่อน ชั้นที่35ใช่ไหม
ใช่
35นะคะก็ต้องมาไหว้พระตรงนี้ สวยมาก หรูมาก เหนื่อยเหนื่อยมาก ถ้าใครสนใจประติมากรรมค่ะแต่ว่าทุกคนก็ต้องมาไหว้พระอยู่แล้วแต่ว่างานประติมากรรมที่ชั้น35คือโอเคเลยคือสวยมากเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูชัดๆคือแบบดี ขึ้นมาแล้วสูงมาก แล้วก็มีลิฟท์ที่จะต้องเหมือนขึ้นสวรรค์อยู่ตลอดเวลานะคะ
มีประตูสู่สวรรค์
นี่นะคะคุณคิมเขาบอกแล้ว
ประตูสู่สวรรค์ค่ะไหว้เสร็จก็ขึ้นสวรรค์ แต่จริงๆมันเป็น ลิฟต์สำหรับคนพิการนะคะ
ใช่ค่ะเขาอำนวยความสะดวกมากเพราะว่าตอนขึ้นบันไดอะบันไดแคบมาก
ความสะดวกมาก ใช่
คนพิการเลยต้องขึ้นนะคะอันนี้ คือชั้นที่34จะมีสกายวอล์กแต่เราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนเดี๋ยวเราจะให้ดูรองเท้าที่ต้องเปลี่ยนก็จะมีชั้นรองเท้าให้เปลี่ยนอยู่ คือห้ามใส่รองเท้าของตัวเอง ใครที่แบบอยากมาสกายวอล์กต้องเลยแต่สำหรับคนที่กลัวความสูงก็ต้อง ลอง
นี่ไงตา
กลัวความสูงแต่ย้ำนะคะย้ำนะคะคือต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน ห้ามเอารองเท้า
อ่ะคิมมาเดินมาคิมเดินมา
แต่มองช่อง
คิมเดินมา
จะบอกเลยแต่ก็ไม่กลัว
อ่ะ
เนี่ยมันเหมือนเรายืนอยู่
โอ้โอ้โอ้ ปัง
อ่อนแอมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 29 นะคะ จะเป็นจุดลงลิฟต์แบบว่า ถ้าเราขึ้นมาเราจะขึ้นไปที่ชั้น 31 แต่ว่าเราต้องมาลงลิฟต์ตรงชั้น 29 นะคะ ตรงนี้จะมีห้องน้ำแล้วก็เป็นตู้กดน้ำอัตโนมัติ
ขายของฝากนะคะ มีเสื้อ
พูดใหม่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 
อ๋อ นี่เป็นชั้นที่29นะคะ เขา ขายของฝากกัน มีเสื้อ มีพวงกุญแจอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วก็ข้างหลังตรงนู้นมันจะมีตู้ขายอาหารขายขนมนะคะ เราสามารถมานั่งกินตรงนี้ได้
เพราะว่าจะมีโต๊ะให้
มีโต๊ะให้นะคะ
มีปลั๊กให้ด้วย
เตะเข้ามาแบบ
สวยมาก อันนี้คือห้องน้ำนะคะ มีซิงค์
คือเห็นวิวเมืองหมดเลย
ตรงนี้แต่ว่าก็คือเห็นหมดทุกคนสามารถดูสะท้อนได้จากตรงนี้นะคะ ซึ่งมันย้อนแสง
แต่ตรงนี้มันเป็นแค่จุดที่เขาให้ล้างมือไม่ใช่จุดที่เราเข้าห้องน้ำจริงๆจุดเข้าห้องน้ำจริงๆคือนู่น
ว้าว
วิวหลังร้านมากอันนี้เพิ่งฉี่เสร็จ
ไปได้เลยเหรอ นี่ก็อ๋อเชี่ยเอาอย่างนี้จริงๆดิ
เอออันนี้ก็เป็น ห้องน้ำแล้ว
นี่ก็เป็น
เปิดประตูออกมา
เปิดห้องน้ำ
เปิดประตูออกมาคือเห็นวิวตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ ใครที่กลัวความสูงก็ นิดนึงนะคะ แต่ว่าวิวหลักล้านจริง ทำไมมันย้อนแสงมากเลยอ่ะ
ใช่พี่จอร์จ มันต้องถ่ายจากด้านนี้ มันจะเห็นเออ
อ๋อ เราจะมาสรุปนะคะ ก็คือ
คืออะไรอ่ะ49
เราห้ามนำอาหารขึ้นมานะคะ พอเราขึ้นมา แล้วเขาก็จะมาส่งเราที่ชั้น
เลท
31 แต่ว่าเวลาที่จะมาลงนะคะ ก็ต้องลงมาที่ชั้น 29 เพื่อมาลงลิฟต์ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีพวกแบบของขายอะไรด้วย แล้วก็ค่อยเข้าห้องน้ำด้วย
มีของขายที่ระลึก
<laughs> เองถือ
ของขายที่ระลึกแล้ว
เป็นจออะไรอยากรู้
ตรงนี้เรา
สรุปก็คือชั้นที่ 29 ไม่ใช่ 28
แล้วก็เราจะลงไป ชั้นไหน เออลงไปชั้นไหนชั้นล่างสุดเลยปะ
ชั้นไหนอ่ะเรา
เราต้องชนลงล่างสุด
น่าจะล่างสุดเลย
เออชั้นที่ 1นั่นแหละเพราะว่า
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีค่ะ
ปิดกล้องลิฟต์จะมาลงที่ชั้น
ไป
3 นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมี ของฝากโอท็อปแล้วก็พวกน้ำใช่ไหมคาเฟ่แล้วก็มี
มีคาเฟ่มีขนม
ร้านขายเค้กด้วย
ใช่ค่ะมีของฝากด้วยนะคะ นี่คือของฝากทั้งหมดเลยนะคะ
อันนี้คือลวด
ใช่ลวดดัด
สวยมาก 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 สวยมาก
อันนี้เขาให้ใช้ลวดดัดเป็น พวงไม่มีคนจะทิ้งอะไรไปเรื่อยๆ อันนี้เพื่อนจะซื้อขนม
สินค้าโอท็อปแต่ว่ามีผลไม้อบกรอบจากจีนนะคะ
แต่ว่าขนมปังที่นี่น่ากินมาก แบบมันมีขนมปังกล่องละ50 บาทได้หลายชิ้นมากเดี๋ยว
ไป insert ไหม
insert ให้ดูนะ
insert
insert แบบ vlog week อะค่ะ
ใช่ค่ะ นี่คือ
มันเต็ม
ของดีเมืองร้อยเอ็ดเอ้ย
ใช่
50 บาทเองนะ
มีเนยสดด้วย แล้วก็มีสตรอเบอรี่ อันนั้นทองม้วนสด
อืม ใช่ค่ะ
ทองม้วนสดราคาแค่20 บาท คุ้มมาก
พี่ชาแม่งเหมาะกับการเป็นยูทูบเบอร์จริงวะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนไปซื้อทองม้วนสด เดี๋ยวเราจะเอาให้ดู
โอเค ถือกล้องหลังไม่ได้
ใครจะกินอะไรไหมจ๊ะไม่กิน
ทองม้วนสดราคา20คุ้ม แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าวุ้นกรอบ
ใช่
มีวุ้นกรอบ
มันเป็นวุ้นกรอบแล้วก็ขนมอันนี้อร่อย
แล้ว ขนมมีขนมไม้ด้วย ขนมนี้ ลูกอม แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะร้านนี้ คือ น่ากินมาก อันนี้เพื่อนก็ได้ ขนมหวาน <laughs> กี่บาท อันนี้หมดไปกี่บาท
70 บาท
อันนี้หมดไป70 บาท คุ้ม ใครมาคือคุ้มมาก ในราคาเข้าในหอโหวตก็ถูกมาก มีสตรอเบอรี่ด้วย
นี่ค่ะของมาจิ้มอันนี้
นี่นะคะ เพื่อนก็กำลังซื้อของกิน เราที่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเรากินหวะเยอะไปแล้ว
ในระหว่างที่รอเพื่อนซื้อของเรามาดูภาพ
อันนี้จะเป็นงานตรุษจีน ใช่ไหม
อันนี้เหมือนแบบเหมือนถ่ายรูปให้เขาประกวดกันอะแล้วก็เลือกมาใส่นี่
อ๋อเนี่ย อันนี้ที่สองนะ
เอานี่เหรอ
อันนี้รางวัลชมเชย แต่สวยมาก หอเวอร์เฉิดฉายกับแสง แต่เนี่ยชอบรูปนี้มาก ที่ตรงนี้มีคาเฟ่ด้วยนะคะ
นี่ข้างบนตกแต่งแบบสวยนะ
ราคาเริ่มต้นของคาเฟ่ตรงนี้35 บาท มีน้ำผลไม้ชากาแฟคือครบ
ถูกมาก
ถูกมาก แล้วก็ร้านเมื่อกี้เพื่อนไปซื้อมาก็ถูกมากทองม้วนสด20 บาท
แล้วก็ข้างในก็ตกแต่งดู ภาพไปเบื้องหลังสวยมาก ก็ข้างๆก็เป็นร้านลวดดัดนะคะ
ใครมาชั้นนี้บอกเลย เงินในกระเป๋า ไม่หมดเยอะ เพราะว่าราคาถูกเกิน เพื่อนได้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ปลูกที่101ขึ้นนะคะ
อันนี้ลวดดัด อันนี้ลวดดัดนะคะ
นี่ไงเราจะไม่ถ่ายตรงนี้กันเหรอ
ลวดดัด คือเก๋มากอ่ะ เป็นแบบ เป็นงานประติมากรรมที่โคตรเท่ รูปภาพแลนด์มา คุณอยู่ในบึงพลาชัยหรือเปล่าคะ
ใช่
นี้เราก็ลงมาชั้นสุดท้ายแล้ว ชั้น 2ถึงชั้น1คือเราจะออกกันแล้ว
ใช่
เพราะว่าแบบเราไปมาครบแล้วช่วงคนขี้ลืมนะคะ เวลาใครฝากกุญแจรถกับเพื่อนก็โปรดจำนะคะ
ไม่ได้ฝากแต่เอามาใส่เลย
เดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้เอามาฝากนะคะ อยู่ดีก็วางใส่เลยวันนั้นแบบก็เลยฉลับ
นี่นะคะนี่นี่นี่เจ้าของรถนี่มีดูหน้ามันดูหน้ามัน และเรา เราก็จะมาถามความรู้สึกเพื่อนก่อนกลับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นไงบ้างคะ
คือ เป็นจังหวัดที่แบบว่า คือคิดว่ามันแบบมันดีเทียบเท่ากับขอนแก่นเลยเพราะว่าปกตินี่เป็นคนชอบจังหวัดขอนแก่นมากนะคะคือแบบว่ารู้สึกว่าตรงจังหวัดเนี้ยเขากำลังเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะแบบคือไม่รู้ว่าผู้นำดีไหมนะคะคนจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่าส่วนตัวคิดว่า มันคุ้มค่ามากกับแบบสมมุติว่าเราเป็นคนร้อยเอ็ดอะค่ะเราแบบเสียภาษีทำงานที่นี่เสียภาษีที่นี่ เราแบบรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบสามารถคุ้มกับภาษีที่เราจ่ายไปได้ค่ะอย่างเช่นมีสนามเด็กเล่นให้หลานเราไปเล่นหรือว่ามีที่พักผ่อนมีฟิตเนสมีอะไรหลายอย่างแล้วแบบคือเขาไม่ได้ทำเพื่อแบบว่าทำเพื่อขึ้นมาเฉยๆแต่เขาบำรุงแล้วก็รักษาอยู่ตลอดเวลาค่ะแบบจะเห็นได้เลยว่ามีรถมาท่องเที่ยวตลอดเวลาคือเหมือนแบบเขาแบบให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวในจังหวัดมากเลยค่ะ สุดยอด
แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่เก็บค่าเข้าอะไรนะคะ ที่สวนน้ำตรงที่สนามเด็กเล่นตรงสวนสาธารณะตรงกลางบึงคืองงมากคือแบบเขาดูแลดีมากคือแบบ
ใช่ โคตรยูทูบเบอร์เลย
คือทุกคนคุ้มกับการเอาเด็กมาเล่นตรงนั้น คือเราไม่ต้องเสียอะไรเยอะแยะเลย แล้วคุณที่เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีที่เพื่อนมาเที่ยวแล้วเพื่อนชอบนะ
ชอบเป็นจังหวัดที่แบบสะดวกสบาย
เออ
เพราะว่าถ้าเวลาเราจะไปห้างหรือไปกินข้าวอ่ะไม่ต้องไปไกลเลย คือไม่ต้องแบบออกจากตัวเมืองแบบ
เออ
คือโอเคเลย